โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาน้องๆเข้าป่าลึกอีกแล้วนะครับ ไปหาผลไม้ป่ากันนะครับทุกคน ระหว่างทางอากาศก็ร้อนนะครับ น้องๆบอกว่าเริ่มหิวกันแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาวิตซีเพียว และน้ำส้มที่เตรียมมาชงให้เข้ากัน แล้วก็แบ่งกันกินคนละน้อยคนละน้อยนะครับ สดชื่นมากๆครับ ปกติถ้าผมอยู่บ้านผมจะชงกินตลอดนะครับ เพราะว่าวิตซีจะช่วยคอลลาเจนเพื่อสร้างการทำงานตามปกติของผิวหนังท้องว่างก็สามารถทานได้ด้วยนะครับ
สร้าง ตอน
และเราก็เดินทางต่อเข้าป่าลึกนะครับ จนได้มาเจอกับผลไม้ป่าที่เป็นเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ก็คือลูกมะเดื่อป่านั่นเองครับทุกคน จะบอกว่าผมและน้องๆโชคดีมากๆครับ เพราะว่าเรามาในช่วงที่ฤดูสุกเยอะพอดีครับ เลยได้กินแบบฉ่ำๆเยอะมากๆครับบวกกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ รสชาติมะเดื่อป่านะครับ ถูกใจผมและน้องๆมากเลยครับ จากนั้นก็ชวนกันกินสักพักหนึ่งจนอิ่มนะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ถึงเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมและน้องๆมีความสุขมากๆนะครับ คลิปวิดีโอหน้าผมจะพาไปเก็บอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ